สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำผู้ปกครองหรือว่าโค้ชที่ยังไม่ได้ผ่านการอบรมไม่เข้าใจวิธีการฝึกซ้อมก็จะมาดูวิธีการซ้อมของโรงเรียนศิระวิทยาคาร เริ่มในสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มีผู้รักษาประตู พยายามทำให้เหมือนสถานการณ์จริงที่สุด หนึ่งต่อหนึ่งถ้าฝ่ายรับแย่งได้ให้เอาไปยิงประตูครับ แล้วก็อยู่ที่โค้ชเลยจะให้ใคร ใครยิงได้มากกว่าได้หนึ่งคะแนนหรือว่าอะไรก็วิดพื้นวิ่งรอบสนามก็ว่ากันไป ก็นี่คือ เอาภาพมาจาก ทีม U สิบสี่ และ U สิบห้า ของโรงเรียนศิระวิทยาคารนะครับ เพื่อให้เห็นภาพเพื่อจะได้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับโค้ชที่ยัง ยังยังฝึกเป็นโค้ชหรือว่าไม่รู้จะฝึกเด็กยังไง เพื่อดู YouTube แล้วไม่เข้าใจ ประมาณนี้ครับดูครับโค้ชเขาก็ปล่อยให้เด็กเล่นหนึ่งหนึ่งต้องจบที่ยิงประตูครับ โค้ชก็พยายามยัดบอลไปให้ผู้เล่นฝ่ายรุกทีมสีแดงเอาบอลขึ้นมาทำ ยิงประตูได้ก็ ก็ยิงได้เลยแล้วก็เปลี่ยนคู่เข้ามา แยกฝ่ายรุกฝ่ายรับก็ได้ครับ แล้วคอยวนมา คอยวนมาให้ให้ฝ่ายสีแดงเป็นฝ่ายรับคืนก็สลับกัน การซ้อมในหนึ่ง ในหนึ่งวันไม่ควรเกิน ไม่ควรเกินชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับในเด็กอยู่สิบห้า ถ้าเด็กน้อยกว่านั้นก็ไม่ควรมากกว่านั้นนี่ครับเช่นอย่างนี้ เมื่อ เด็ก ทำผิดพลาดหมายถึงว่าเลี้ยงไปติดโยกหลอกไม่ได้ถ้าเอาชนะหนึ่งต่อหนึ่งไม่ได้นี่ก็คือถือว่าในเกมหลักสิบเอ็ดคนหรือเจ็ดคนเป็นรองทันทีครับโค้ชก็มาสาธิตให้ดูว่าทำยังไง โค้ชว่าทำไมลูกนี้ เลี้ยงไปมุมแคบโดนบีบออกมุมแคบฝ่ายรับทำถูกต้องแต่มุม มุมของฝ่ายรุกจะทำยังไง ลูกนี้โค้ชบอกให้ยิงซ้าย นี่เอาไหม ประมาณนี้ครับโค้ชสั่ง นี่แล้วทีนี้เมื่อสีเขียวเป็นฝ่ายรับตัดบอลได้ โค้ชก็จะมาสาธิตให้ทีมฝ่ายรุกสีแดงที่เป็นฝ่ายรุกเมื่อกี้ ทำยังไงวิธีการยืนการเข้าบอลการดีเลย์การบีบออกข้าง ยืนด้วยปลายเท้าอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นวิธีของโค้ช ก็ต้องสอนหนึ่งต่อหนึ่งนี่สำคัญมากครับเพราะในสนามเกมจริงถ้าเราชนะคู่ต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งได้จะทำให้เพื่อน ได้เปรียบขึ้นมาหนึ่งตัวผู้เล่นทันที ซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญมากๆในทุกรุ่นอายุ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือการ coordination หรือว่าการฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายประสาน การความคล่องแคล่วว่องไว การ dribble การเลี้ยงบอลการส่งบอลทุกอย่างมันต้อง ฝึกโดยไม่มีคู่ต่อสู้มันต้องแม่นยำมาก่อนชัดเจนมาก่อน ค่อยมาทำพวก หนึ่ง วี หนึ่ง สอง วี หนึ่ง อย่างนี้นี่ก็เข้าสู่ เมื่อเข้าสู่สถานการณ์ได้เปรียบสองต่อหนึ่ง เราจะเข้าไปทำตูยังไงซึ่งโค้ชทีมโรงเรียนนี้ก็ได้ ให้ตัวฟรีมาหนึ่งคนถ้าฝ่ายรับตัดบอลได้ตัวฟรีตัวนี้ก็จะเป็นฝ่ายรุกของเราทันที นั่นอย่างนี้ครับเป็นประมาณนี้ ก็จะทำให้เปลี่ยนการเล่นได้ก็ลองดูครับ